สวัสดีครับท่านผู้ชม ออกมาจากเชียงใหม่แล้วไม่นานนะครับ ก็ จะมาถึงตลาดแห่งหนึ่ง ชื่อว่า ตลาดทุ่งเกวียน หรือว่ากาดทุ่งเกวียนนั่นเองนะครับ ที่ตลาดแห่งนี้ก็มีของขายของฝาก ของกินมากมายนะครับ ซึ่งคนที่ขึ้นมาเชียงใหม่แล้วก่อนจะกลับบ้านเนี่ย มักจะแวะที่ตลาดนี้เพื่อซื้อของต่างๆ ไปฝากเพื่อนบ้านหรือไปฝากญาติมิตรที่ทางบ้านน่ะนะครับ วันนี้เมื่อพวกเรากลับบ้านก็แวะกันสักหน่อย เพื่อซื้อของกินกลับบ้านและไปฝากเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ที่นี่ก็มีร้านขายของกินเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันแทบทุกร้าน
ถามได้ชิมได้นะเจ้า
อะไรดีจ้าเทียมพูนเทียมดองข้อดอง
วันนี้เราก็ตั้งใจมาที่ร้านนี้เลยนะครับ เพราะว่า เมื่อแต่ก่อนเที่ยวก่อนที่เรามา เราก็มาแวะที่ร้านนี้แหละครับ ชื่อร้านอัมพร ตั้งใจจะมาซื้อไส้อั่ว แล้วก็ แล้วก็อื่นๆอีกหลายๆอย่าง มีแหนม มีน้ำพริก
แคบหมูมีค่ะ แคบหมูน้ำพริกหนุ่มลองมาชิมได้ค่ะ
คือไม่คือไม่ซื้อของเขาป่ะ
คุณพี่ไม้ฝากทิ้งได้นะคะ
ซื้อของเขาป่ะ ซื้อของเขาป่ะ
คุณนะขอแคบหมูแม่
เนี่ย
ซึ่งมาซื้อถึงที่แล้ว
นึกว่านึกว่าไม่ซื้อกินแบบแบบอยู่
ราคาก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ
เนี่ย
และเป็นของใหม่ๆสดๆดี
ห้าร้อย
ลูกค้าชิมดูก่อนจ้ะอันนี้หมูกระจก
กว่าที่เราจะมาซื้อที่ทางกรุงเทพนะครับ
ชิมกับน้ำพริกหนุ่มได้นะคะ ของเราจะมีเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
วันนี้ก็มาซื้อ
ตัวนั้นเป็นหมู
หลายๆอย่างนะครับ ก็เยอะพอสมควร
เป็นสามชั้นสไลด์บางๆทอด ตัวนั้นแท่งละห้าสิบบาทค่ะคุณแม่ ถ้าเป็นแท่งเล็กยี่สิบยกมัดสองร้อย โลนึงนะคะ
ทำเป็นกล่องเดียวเลยหรือแบ่งสองกล่องคะ
แบ่งสามได้ไหม แบ่งสามมันไม่ได้ใส่กล่องมันจะได้นิดเดียว
วันนี้คนไม่ค่อยจะมีนะครับ
วงมัน
ถ้าแบ่งสองจะใส่กล่องละครึ่งกิโลพอดี
เพราะปกติแล้วที่มาจะมีคน เยอะมากเลย คนเยอะมากกว่านี้นะครับ หรือว่าวันนี้เราจะมาแต่เช้าเกินไป
ได้ค่ะ ห้องธรรมดาอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะแช่ฟรีซอยู่ได้เดือนหนึ่ง
ชาวบ้านเล่นแค่ตังค์ อ๋อ หน้ากล่องจะมีสติกเกอร์ติด ใช่
คนที่มาซื้อนี่ก็แล้วแต่
เป็นทอนพี่ตู้เจ้า
ร้านใครร้านมันนะครับ ร้านที่เคยมาซื้อก็มักจะมาซื้อร้านเดิม
พอดีกล่องมันน้อยน้องมด <laughs> กุเตียมันจะมีคนละสีคนละสีเลย
ทุกๆร้านก็คงจะขายดีเท่ากันหมดนะครับ
นี่นี่ดั้งเดิม ถ้ามันน้อยมุมจะเป็นสีน้ำเงิน
เมื่อปีที่แล้วที่เรามานี่ เราก็มาซื้อที่ร้านนี้ วันนี้ก็เลยมาซื้อที่ร้านนี้อีกนะครับ
เจ้ามันน้อยจิ้นนะเจ้า นี่ดั้งเดิม ดั้งเดิมจะมีมันหมูเพิ่มขึ้นมาแหมนิดหน่อย แล้วก็สมุนไพร สมุนไพรเยอะตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมเยอะขึ้นเจ้า
พันสองใบสแกน
สองซี่แล้ว อ่ะ
โดยเฉพาะไส้อั่ว กิโลละห้าร้อยบาท วันนี้เราก็ซื้อไปหลายกิโล เพราะว่าตั้งใจจะไปฝากคนทางบ้านนะครับ
แล้วเขารู้ได้ไงว่าเข้าของเขาแล้วอ่ะ
ค่ะ
เลยจ้าเอาอะไรเพิ่มไหมคะสองฝั่งร้านเดียวกันค่ะ
ซื้อไส้อั่วเสร็จ แล้วก็แวะมา
เอาอะไรเพิ่มไหมคะบ๊วยไหมคะกระเทียมอะไรก็มีนะจ๊ะ
ที่ร้านที่เราเดินผ่านนะครับ มันก็มีของขายเยอะแยะ มีพวก ของดอง แล้วก็มีพวกแหนมพวกอะไรเหมือน ผลไม้ มีพวกผลไม้ดอง
เยอะกว่า
มีของที่น่าซื้อเยอะแยะนะครับ แต่ว่าราคานี้จะถูกหรือแพงกว่า ร้านข้างๆบ้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะดองสามรส สามสิบห้าบาทสามถุงร้อย
ไม่ไม่เอาอย่างนี้เหรอ อย่างนี้ไม่อร่อยกว่าเหรอ
แล้วแต่
ฮะ ข้าวแตนน่ะ
สามอันร้อย
อันนี้สามอันร้อยเหรอ
ร้านเดียวกันเขาบอก ครับผม นี่เราไปนี่ตรงไปนี่
ซื้อกันเสร็จแล้วแล้วเราก็เดิน กันมาจากตลาด เพราะว่าเราจะต้องรีบเดินทางกันต่อไปอีก ขอขอบคุณที่ท่านได้รับชมมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ที่ วัดพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สวัสดีครับ